สวัสดีเพื่อนๆชาว yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ วันนี้เรามาอัปเดตกิจกรรมใหม่และกิจกรรมคริสต์มาสมีอะไรบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ อัปเดตกิจกรรมแรกนะครับ จะเป็นกิจกรรมแข่งขันยุทธภพ อันนี้เพื่อนๆจะต้องเติมเงิน 29 บาท แล้วก็ตี monster เพื่อสะสม เมื่อเพื่อนๆทำเสร็จแล้วจะต้องเติมอีก 129 บาท เพื่อปลดล็อกระดับถัดไป กิจกรรมที่ 2 จะเป็นกิจกรรมอวยพรวันคริสต์มาส อันแรกนะครับจะเป็น gift check in เพียงแค่เรา login เข้าเกมก็สามารถรับรางวัลได้เลย โดยเช็คอินวันที่ 1 เราจะได้เหรียญรู 10,000 เหรียญ วันที่ 2 จะได้ยันพิทักษ์ไว้สำหรับตีบวกชุดป้องกัน แล้วก็วันที่ 3 นะครับจะได้ค่าฝึกฝน 20,000 อันที่ 2 นะครับจะเป็นคำสั่งกวางเอลฟ์ feel ก็จะคล้ายๆกับ part ของเกมอื่นๆ ซึ่งแถวบนนะครับจะสำหรับสายฟรี สามารถทำ quest เพื่อรับรางวัลได้ แล้วถ้าถามว่า quest อยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ตัวละครของเราจะบังอยู่สำหรับ quest รายวันนะครับ สามารถทำได้ทุกวัน แต่ quest กิจกรรมจะทำได้แค่ 1 ครั้ง ส่วนสำหรับสายเติมนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 379 บาท จะได้ของแถวล่างตามนี้เลย กิจกรรมจะอยู่แค่ 3 วันนะครับสำหรับใครที่อยากเติมก็สามารถเติมกันได้นะครับ และถ้าเราทำ quest จนถึงเลเวล 20 เราก็จะได้ชุดแฟชั่นกวางเรนเดียร์มาด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันที่ 3 จะเป็นคริสต์มาสเลือกเองนะครับ ก็คือกิจกรรมเติมเงินอีกแล้ว อันแรกนะครับก็จะเป็น gift กระดิ่ง เติม 29 บาท สามารถเติมได้ทั้งหมด 10 ครั้ง เราจะได้หยวนเป่า 60 แล้วก็เลือกของเพิ่มเติมได้อีก 2 อย่าง กิฟตุ๊กตาหิมะ อันนี้เติม 169 บาท สามารถเติมได้ 10 ครั้ง เราจะได้หินครบสลึง EXP 6% 5 ก้อน กิฟถุงเท้าแดง 379 บาท สามารถเติมได้ 5 ครั้ง จะได้ยันคริสตัลระดับสูงสำหรับตีบวกชุดป้องกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นกิฟแสงเทียน 549 บาท สามารถเติมได้ 5 ครั้ง เราจะได้ยันคริสตัลระดับสูงสำหรับตีบวกอาวุธ อันสุดท้ายจะเป็นเพลงวันหยุด กิจกรรมนี้จะสำหรับสายเติมเท่านั้นสำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยอาจจะผ่านไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ส่วนของที่ได้ก็จะมีตามนี้เลย ขั้นต่ำ35 บาท ไปจนถึงสูงสุดก็คือ 1,060 บาท ที่น่าสนใจนะครับก็จะมีตัว 709 บาทที่จะได้ยันบวก 8 ขึ้นบวก 9สำหรับชุดป้องกัน จะสามารถซื้อได้ 3 ครั้ง อีกอันที่น่าสนใจก็จะเป็น 1,060 บาท จะได้แฟชั่นอาวุธ แล้วก็จะได้ยันบวก 8 ขึ้นบวก 9สำหรับอาวุธด้วย ก็จะมีตามนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ